ว่าวิธีการขยายพันธุ์อะโวคาโดเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาจำแนกก่อนแล้วกันนะคะว่าอะโวคาโดมีกี่แบบ หลังจากที่เราปลูกอะโวคาโดไปนะคะ เราสังเกตว่ามีอยู่ต้นอยู่สองประเภทนะคะ ต้นแรกเป็นต้นที่ต่อกิ่งแล้วนะคะ อีกต้นหนึ่งเป็นต้นที่เรานำต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ มาปลูกลงในแปลงนะคะ ปรากฏว่าต้นที่เราเพาะเมล็ดนะคะ เกิดนะคะ ต้นนะคะ ถ้าเราเอามาลงแปลงปลูกนะคะ ต้นที่เพาะเมล็ดเนี่ยจะมีลักษณะสูงใหญ่ สังเกตนะคะว่าต้นจะสูงมากๆนะคะ ลำต้นทางด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่าง ลำต้นทางด้านล่างนะคะ จะตรงนะคะ ลำต้นจะตรง ดังนั้นสิ่งที่เกิดคือเราต้องสังเกตนะคะ ถ้าเห็นว่าลำต้นตรงเนี่ย มันก็คือต้นเพาะเมล็ด สิ่งที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการกลายพันธุ์นะคะ ถ้าต้นที่เพาะเมล็ดแล้วเนี่ย เมื่อปลูกแล้วจะใช้เวลาเยอะมากก็คือ ห้าถึงสิบ ปี ทำให้เกิดการกลายพันธุ์นะคะ ต้นนี้นะคะ อาจารย์ปลูกมาแล้ว ห้า ปี เพิ่งจะออกดอกออกผลเป็นปีแรกนะคะ แต่นะคะ บอกแล้วว่ารสชาติจะดีหรือไม่ดีนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับการกลายพันธุ์นี่แหละนะคะ แต่มีวิธีนะคะ เทคนิควิธีหนึ่งที่เราจะมาเรียนรู้การขยายพันธุ์ต้นนะคะ ต้นที่เพาะเมล็ดเป็นต้นต่อกิ่งยังไง เดี๋ยวตามอาจารย์มาได้เลยค่ะ ค่ะ ต้นนี้นะคะก็คือต้นที่เรานำต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ มาปลูกอายุได้หนึ่งปี เดี๋ยวเรานะคะจะเปลี่ยนนะคะ ยอดพันธุ์ดีก็คือเราจะนำยอดพันธุ์ดีมาเสียบนะคะ โดยวิธีการเสียบค่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวติดตามดูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะให้ณพุทธนะคะมาช่วยสอนวิธีการเสียบยอดนะคะ ก็คือวิธีการแบบเสียบเปลือกนะคะ เดี๋ยวณพุทธลองทำเลยค่ะณพุทธเองนะคะจะกรีดนะคะเป็นแนวยาวนะคะ คู่ขนานกันนะคะ วิธีการนี้จะเรียกว่าวิธีการต่อกิ่งแบบเสียบเปลือกนะคะ จะใช้กับต้นที่เปลือกสามารถล่อนได้นะคะ สังเกตนะคะณพุทธทำเป็นแนวยาวแล้ว แล้วก็กรีดทางด้านบนนะคะ เห็นไหมว่าตัวเปลือกเองมันสามารถที่จะ ลอกออกมาได้นะคะณพุทธจะตัดนะคะให้เหลืออยู่หนึ่งส่วนด้วยกันนะคะ ที่ณพุทธถือนะคะก็คือยอดพันธุ์ดีนะคะ เป็นยอดพันธุ์ดีพันธุ์ไหนก็ได้ แต่วันนี้เราจะนำพันธุ์บัคคาเนียนะคะมาค่ะณพุทธจะปาดนะคะ ปาดยอดนะคะ เป็นปากฉลามนะคะ ข้อควรระวังอย่าไปสัมผัสบริเวณแผลนะคะ ถ้าเราเอามือไปสัมผัสบริเวณแผลมือเราจะสกปรกนะคะ มีพวกไขมันพวกสิ่งสกปรกมันจะทำให้แผลติดได้ยากนะคะ แล้วณพุทธก็ปาดทางด้านหลังนะคะ เห็นไหมนะคะดูด้านทางด้านหลังซิเป็นยังไงนะคะ นะคะด้านหลังจะเฉือนเล็กเล็กน้อยนะคะเฉือนลงเล็กน้อย ค่ะแล้วก็นำนะคะกิ่งพันธุ์นะคะไปเสียบลงไปในแผลนะคะถ้าแผลมีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะก็ให้ชิดไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะหลังจากนั้นก็นำผ้าพลาสติกนะคะพันจากล่างขึ้นบนนะคะพันให้มิดยอดเลยนะคะ เพื่ออะไรเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะคะ ถ้าน้ำเข้าเนี่ยมันจะเน่านะคะพันให้มิดยอดเลยนะคะ หลังจากนั้น สี่สิบห้า วันนะคะเราก็มาดูซิว่า ตัวกิ่งที่เราเสียบนะคะมันเป็นสีเขียวอยู่ไหมหรือมันเป็นสีน้ำตาลนะคะถ้าเป็นสีเขียวนะคะ ก็แสดงว่าเราสามารถที่จะ ขยายพันธุ์ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะหลังจากที่เราดูวิธีการเสียบเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูต้นที่เสียบเปลือกประสบความสำเร็จแล้วนะคะเรามาดูกันใกล้ๆดีกว่านะคะนี่ไงนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรอยแผลกันนะคะนี่ไงเราจะเห็นรอยแผลนะคะ ตัวนี้นะคะคือรอยแผลที่เราเอายอดพันธุ์ดีมาเสียบนะคะตัวนี้คือรอยแผลที่ต้นตอถูกตัดนะคะเห็นไหมว่า ก็เจริญเติบโตดีนะคะแล้วก็สวยเลยนะคะแบบนี้นะคะจากที่จะต้องรอห้าปีนะคะก็เหลือแค่สามปีก็ออกผลแล้วนะคะเป็นวิธีการที่ช่วยลดระยะเวลาแล้วก็ได้ผลตรงตามพันธุ์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถัดไปนะคะว่าเราจะเสียบยังไงนะคะเป็นเสียบบนต้นตอจริงๆตัวนี้สามารถที่จะเป็นวิธีการที่จะเสียบบนต้นตอขนาดใหญ่เกินสองปีได้ด้วยนะคะแต่วันนี้เราจะพาดูต้นตอขนาดเล็กนะคะแต่เทคนิคนี้ใช้กับต้นตอขนาดใหญ่หรือต้นขนาดใหญ่นะคะอ่าโอเคเดี๋ยวนพุทธนะคะมาช่วยเราอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่า นะคะเลื่อยเลยนะพุทธ ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายนะคะถ้าเป็นต้นใหญ่เราก็เลื่อยต้นใหญ่นะคะถ้าเป็นต้นเล็กเราก็เลื่อยต้นเล็กนะคะวิธีนี้นะคะบางคนอาจจะเสียดายหน่อยๆนะคะแต่ไม่เหมือนกับวิธีนั้นที่เราเสียบทางด้านข้างอ่ะโอเคเราลองทำเลยค่ะตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะคะนะพุทธก็จะกรีดเป็นแนวยาวคู่กันไปเหมือนกันนะคะ อ่าเป็นสองแผลเลยนะคะห่างกันประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะแล้วก็ ดึงเปลือกออกมานะเหมือนกันเลยวิธีคล้ายกันนะคะแต่ตัวนี้คือตัดต้นออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอากิ่งพันธุ์นะคะสังเกตที่กิ่งพันธุ์ยอดกิ่งพันธุ์เองนะคะจะพันด้วยพาราฟีนนะคะตัวนี้พาราฟีน ตัวนี้จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวยอดเองเนี่ยไม่ต้องมากรีดรอยแผลไม่ต้องมาดึงผ้าพันออกนะคะเพราะว่ายอดจะพุ่งออกมาได้เลยนะคะเราพันแบบนี้ไว้ก่อนนะเขาเรียกว่าพาราฟีน อ่าโอเคก็ปาดด้วยวิธีเดิมนี่แหละ ค่ะก็ปาดนะคะเป็นปากฉลามนะคะ พยายามอย่างที่บอกแล้วเหมือนวิธีเมื่อกี้ก็คืออย่าไปแตะบริเวณรอยแผลนะคะ อันนี้ปาดทางด้านหลังนิดนึงค่ะ แล้วก็เสียบลงไป อ่ะเสียบลงไปเลยค่ะ ก็ใช้ผ้าพลาสติกพันนะคะ ก็ถ้าแผลใหญ่กว่าก็ชิดไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ใช้ผ้าพลาสติกพัน ต้องพันให้แน่นนะคะเพราะว่าถ้าพันไม่แน่นน้ำจะเข้าได้นะคะ ต้องพันไปจนถึงตัวยอดเลย หลังจากนั้นเราก็ใช้กระดาษนะคะครอบบริเวณที่ต่อกิ่งเอาไว้นะคะเทคนิคนึงก็คือเราควรที่จะต่อกิ่งนะคะทั้งสองข้างนะคะฝั่งตรงข้ามอีกอันหนึ่งนะคะเพื่อจะทำให้เวลาที่เขาแตกออกมาเนี่ยมันจะได้แตกออกมาเป็นสองฝั่งนะคะก็ครอบไว้แบบนี้เลยนะ ตัวกิ่งเองก็จะแตกออกมาทะลุผ้า พาราฟิล์มออกมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่นะคะว่าเราเสียบกิ่งเอาไว้เป็นแบบไหนบ้างนะคะเดี๋ยวตามอาจารย์มาดูได้เลยค่ะค่ะหลังจากที่เราดูเสียบยอดบนต้นเล็กแล้วเรามาดูต้นใหญ่กันดีกว่านะคะก็อย่างที่บอกนะคะต้นขนาดใหญ่เราก็ต้องใช้วิธีการเลื่อยต้นออกไปนะคะแล้วเราก็เสียบนะคะใช้วิธีการเสียบแบบเมื่อกี้นะคะสองฝั่งเลย นะคะแล้วก็ใช้กระดาษครอบนะคะ นะคะหลังจากนั้นนะคะตัวยอดเองนะคะก็จะพุ่งออกมาโดยที่เราไม่ต้องมากรีดตัวผ้าผ้าพันนะคะ เสียบไว้แบบนี้เลยนะคะเราก็จะได้พันธุ์ใหม่นะคะที่ออกผลอีกหนึ่งปีนะคะนะคะก็เป็นวิธีการนะคะที่จะ ขยายพันธุ์นะคะแบบต่อกิ่งนะในต้นที่เราเอาต้นตอมาเพาะหรือเราอยากจะเปลี่ยนพันธุ์ในต้นขนาดใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะวิธีการต่อกิ่งบนต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ บนต้นตอนะก่อนที่จะเอามาลงดินนะคะทำยังไงนะคะแล้วก็จะทำให้ทรงพุ่มที่มีขนาดแผ่กว้างไปแล้วก็ไม่สูงมากนักนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาขยายในแปลงนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อกิ่งแบบนี้กันดีกว่านะคะตามไปเลย ค่ะ ทีนี้การขยายพันธุ์อีกวิธีการหนึ่งนะคะ ที่เราปลูกลงไปก็คือนำต้นที่ต่อกิ่งแล้วนะคะ มาลงในดินนะคะ สังเกตต้นนี้นะคะ จะแผ่กว้างออกมาแบบนี้นะคะ จะไม่ต้องมาเสียบยอดในแปลงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนี้นะคะ ก็มันจะทำให้ต้นนะคะ ออกผลตั้งแต่ สาม ปีนะคะ แล้วก็ตรงตามพันธุ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วทรงพุ่มนะคะ จะสวยค่อนข้างสวยแผ่กว้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขยายพันธุ์แบบนี้กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเสียบยอดกันนะคะ ก็เป็นวิธีการที่เราต้องเพาะเมล็ดนะคะอะโวคาโดไว้ก่อนนะคะ เมล็ดอะโวคาโดเป็นแบบไหนนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะอะโวคาโดเราเมล็ดตัวนี้นะคะ เราจะนำมาเพาะนะคะ อย่างที่เคยบอกว่าบางคนบอกว่าอะโวคาโดเม็ดเมล็ดอะโวคาโดเนี่ยเมื่อเมื่อไปเพาะแล้วนะคะ มันจะกลายพันธุ์นะคะ ก็จริงนะคะ แต่เราจะทำยังไงให้ต้นที่กลายพันธุ์นะคะ เปลี่ยนเป็นต้นพันธุ์ดีนะคะ เราก็นำเมล็ดนี้แหละมาเอาไปลงดินนะคะ เอามาลงดินที่ผสมระหว่างแกลบหนึ่งส่วนแล้วก็ดินหนึ่งส่วนนะคะ เมื่อเราเพาะเสร็จแล้วนะคะ ต้นที่โตมาประมาณหกเดือนนะคะ หรือเท่ากับปากกานะคะ ต้นเท่ากับปากกาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วพร้อมที่จะนำมาต่อกิ่งนะคะ เสียบยอดนะคะ แต่ถ้าเราเอาต้นแบบนี้นะคะ ลงดินอย่างที่บอกก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราค่อยไปใช้วิธีการเสียบเปลือก อ่ะโอเค เดี๋ยวให้นะพุทธโชว์วิธีการเสียบยอดกันนะคะ อ่า นะคะ ต้นตออย่างที่บอกนะคะ ต้นตอจะมีขนาดเท่ากับดินสอนะคะ จะเหมาะสมที่สุดนะคะ ณพุทธจะตัดนะคะ ตัดตัวยอดทิ้งเลยนะคะ ให้เหลือ ตัดก็คือประมาณสูงประมาณสักห้าสิบเซนนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้วิธีการเรียกว่าวิธีการต่อกิ่งแบบฝานบวบนะคะ ก็จะปาดนะคะ ก็จะปาดนะคะ ปาดตัวกิ่งนะคะ ตัวตอเขาเรียกว่าต้นตอนะคะ ให้เป็นลักษณะเหมือนบวบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปาดตัวของกิ่งนะคะ กิ่งกับตัวตอนะคะ ควรจะมีขนาดใกล้ๆเคียงกันนะคะ ปาดก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งนิ้วนะคะ เทคนิคนี้จะปาดเพียงแค่ด้านเดียวนะคะ จะไม่เหมือนกับเทคนิคที่ผ่านมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อ่า ขนาดของตัวแผลก็จะเท่ากันเลยนะคะ ประกบ อ่า ประกบไปนะคะ เราก็ประกบนะคะ ให้แนบสนิทกันแล้วก็พันผ้าจากล่างขึ้นบนนะคะ อ่า ตัวนะคะ ตัวของกิ่งแล้วก็ตัวของต้นตอเองจะไม่ขยับเลยนะคะ อ่า เรียบร้อยละนะคะ วิธีวิธีนึงจะเป็นวิธีการผ่าลิ่มนะคะ ตัวนี้เทคนิคนี้นะคะ การผ่าลิ่มเนี่ยใช้สำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ทำได้ง่ายกว่าวิธีฝานบวบนะคะ อ่ะ การผ่าลิ่ม เราก็จะใช้มีดนะคะ ผ่าลงไปตรงกลางเลยนะคะ สังเกตเทคนิคของน้าพุทธจะใช้ตัวมือนะคะ เป็นตัวทุบลงไปบริเวณมีดนะคะ ง่ายนิดเดียว ความยาวก็ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะ อ่า ทีนี้มาดูรอยแผลที่ไม่เหมือนกันนะ เราเอากิ่งพันธุ์ดีมานะคะ เราก็จะเฉือน โอเค จะเฉือนนะคะ เฉือนด้านแรกก็คล้ายๆกับวิธีการฝานบวบเลย แล้วก็เฉือนทางด้านหลังนะคะ เฉือนให้มีขนาดยาวเท่ากันนะคะ เอาโชว์ โชว์กล้องหน่อยนะคะว่า เฉือนแล้วเป็นรูปลักษณะแบบไหนนะคะ อ่ะ เห็นไหมว่าการมันลักษณะรอยแผลจะเหมือนลิ่มเลยนะคะ ตัวลิ่ม ค่ะ ก็จะนำตัวลิ่มนะคะ เข้าไปนะบริเวณแผลที่เราทำเอาไว้นะคะ ง่ายนิดเดียวเอง วิธีการที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะ แต่ก็ยากในเรื่องของพันผ้าเหมือนกันนะคะ ต้องชำนาญในการพันผ้าด้วยนะคะ อืม พันให้มิดเลยนะคะ มิดแผลที่ เพราะว่าป้องกันเรื่องของน้ำนะคะ ที่จะเข้าไปในแผลอ่ะ ตัวนี้นะคะ การขยายพันธุ์เราต้องขยันฝึกซ้อมฝีมือนะคะ ในการ ฝึกนะ ถ้าไม่ฝึก เราจะขยายพันธุ์ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ได้แล้วง่ายๆนะคะ วิธีการ ต่อกิ่งแบบฝานบวบแล้วก็ผ่าลิ่มนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำต้นที่เสียบยอดเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปในถุงขนาด ยี่สิบคูณสามสิบ ค่ะ เพื่อป้องกันความชื้นนะคะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่เราสามารถที่จะ ต่อกิ่งนะคะ ไม่ต้องครอบทีละอันนะคะ ก็จะเป็นไม่ต้องมารดน้ำนะคะ อ่า เราใส่เข้าไปนะคะ หนึ่งถุงก็จะได้ประมาณสี่ต้นค่ะ อ่า ก่อนที่เราจะใส่ถุงนะคะ เราควรรดน้ำลงไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องรดน้ำ มันจะมีน้ำช่วยเลี้ยงต้นนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราปิดเลยนะคะ นะคะ มัดให้แน่นนะคะ เวลามัดก็ให้มีอากาศอยู่ข้างในบ้างนะคะ นะ มันก็จะช่วยในการรักษาความชื้นควบคุมความชื้นอยู่ภายในเองนะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็มาดูซิว่าแผลที่เราเสียบหรือต้นตัวยอดที่เราเสียบเนี่ยไม่เป็นสีน้ำตาลก็แสดงว่ามันติดแล้วนะคะ ก็ค่อยๆมาเปิดปากถุงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องใส่ไว้ในถุงแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ถ้าหนึ่งเดือนแล้วค่อยมาเปิดปากถุงค่อยๆเปิดนะคะ เพราะว่าถ้าเปิดเร็วนะคะ มันจะทำให้ตัว ต้นอาจจะตายได้นะคะ แล้วก็ออกมาข้างนอกสักประมาณสักสองเดือนนะคะ เราก็สามารถนำมาปลูกได้เลยนะคะ ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนมาทำได้นะคะ มีหลายวิธีด้วยกันอย่างที่เคยที่สอนไว้ก่อนหน้านี้นะคะ